สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำถังหูลู่หรือน้ำตาลเคลือบผลไม้ค่ะ ค่ะก็จะมีไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ ส้มค่ะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูใส่เพื่อไม่ให้น้ำตาลตกผลึกเร็วนะคะ ค่ะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ออกเยอะเลยค่ะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นนำผลไม้ไปล้างค่ะ ไปล้างสักสองสามน้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัดขั้วออกนะคะ ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นให้นำกระดาษมาซับให้แห้งค่ะ ค่ะ จากนั้นให้นำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เราจะเสียบสองลูกหรือสามลูกก็ได้นะ หรือลูกเดียวก็ได้ เพราะว่าสตรอเบอรี่เราลูกใหญ่ เราจะเสียบแค่สองค่ะ เว้นระยะห่างนิดหน่อย ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูใส่เพื่อไม่ให้น้ำตาลตกผลึกค่ะ น้ำตาลค่ะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามคนนะ ให้เขย่าแบบนี้ได้ค่ะ แกว่ง แกว่งแค่นี้ แค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมน้ำแข็งใส่น้ำไว้นะคะ เราจะมาเทสน้ำตาลนะคะ ค่ะ เราเคี่ยวน้ำตาลมา สิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่ได้นะ ต้องรอให้น้ำตาลออกสีเหลืองอ่อนก่อนนะคะ เราถึงจะมาเทสนะ ว่าใช้ได้หรือยังนะคะ ค่ะ น้ำตาลเราเคี่ยวมาเริ่มจะเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเทสน้ำตาลดูค่ะ จุ่มในน้ำแข็งเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นลองหักดูค่ะ ถ้าเขายังยืดแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องรออีก ให้รอเขาจนกว่าเขาจะแข็งหักดังป๊อกเลยนะ นี่ยังยืดอยู่ยังใช้ไม่ได้นะคะ เคี่ยวต่อค่ะ ค่ะ หลังจากที่น้ำตาลเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเทสดูค่ะ เนี่ยค่ะ หักดังเปาะแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เนี่ยน้ำตาลเราออกสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ ให้เราพอเลยค่ะ จากนั้นปิดแก๊สค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำสตรอเบอรี่ลงเลยค่ะ กิ้งค่ะ เห็นชัดไหมคะ รีบนำขึ้นค่ะ เดี๋ยวสตรอเบอรี่เราจะสุกเกินนะคะ เห็นไหม เงาสวยมาก ตอนนี้เราปิดแก๊สแล้วนะคะ จากนั้นให้เราวางพักไว้ที่โฟมค่ะ ระวังมือนะ ร้อนมากค่ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดค่ะ ให้เราตะแคงหม้อนะ ตะแคงหม้อ กิ้ง นำขึ้นค่ะ ร้อนมากระวังมือด้วยค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราจุ่มลงค่ะ ตะแคง ตะแคงหม้อค่ะ กิ้ง ค่ะ นำขึ้นค่ะ ค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ เราก็ทำลูกเดียวค่ะ สองลูกบ้างลูกเดียวบ้างค่ะ รีบเอาขึ้นค่ะ เงาสวยมาก พักไว้ค่ะ สวยมาก เห็นไหม เราปั่นเป็นใยแบบนี้ก็ได้นะ สวยค่ะ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ ฟังเสียง เห็นไหม แข็งมาก ชิมค่ะ อืม กรอบ ฉ่ำ เปรี้ยวหวาน ค่ะ ส่วนอันนี้เราไม่ได้ปั่นเป็นใยนะคะ เขาก็จะเงาเงากรอบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้เราปั่นเป็นใยนะคะ เขาก็จะเป็นใยแบบนี้ ใครจะปั่นเป็นใยหรือไม่ปั่นเป็นใยก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย เนี่ย อย่างนี้เราก็ปั่นเป็นใยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ